ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคลิปนะครับ ทุกคลิปทุกหัวคลิป แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมนะครับ กรุณากดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีในคลิปแต่ละคลิปมีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามเนาะบางครั้งมันไม่มีต้นคลิป อาจจะมีท้ายคลิปนะครับแล้วรบกวนโคตรอย่าดูให้รบกวนอย่ากดข้ามนะไม่ใช่ไม่รบกวนอย่าดูนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับนะอย่าลืมนะครับ <laughs> อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ เยอรมันเป็นหุ้นเดียวที่เด่นอย่างเดินมา 3 วันติดนะครับ ขอให้ลุ้นเป็นวันที่ 4 เนาะส่วนมากเด่นผลไปบนทุกวันเลย ไปบนตลอดแล้วสำหรับเยอรมันลุ้นต่อวันนี้ครับ เยอรมันเด่นครับ 2-0 ครับ อีกตัวนึงก็ชอบ 1 เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะวิน 1 เหมือนกัน 1 0 2 0 9 0 1 2 7 2 9 2 ครับ ถ้าขารูดเน้น0นะครับ เน้น0ครับร้อยใส่0นี่ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับเยอรมันเนาะ เอ๊ะ แปลกผมก็ผมพูดเยอะทำไม อัดคลิปแล้วมันเวลาน้อย ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเยอรมัน 4:51 นาที 50 นาทีโดยประมาณครับ เยอรมันออกเร็วกว่าอังกฤษรัสเซีย 1 นาทีครับ ตอนนี้รัสเซียกลับกลายเป็นหุ้นที่ ดึกกับเขาครับรัสเซียเนาะโอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับ3รัฐเนาะยังไงพิจารณาดูดีๆก่อนจะตามนะครับ โอเคนะครับเข้าใจตรงกันเนาะพิจารณาดีๆครับ แล้วก็เจอกันดาวโจนส์คืนนี้ครับ สวัสดีครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ